ด้วยรากฐานที่ได้หยั่งรากลึก นับเป็นการเริ่มเปิดผนึกแห่งคุณภาพ ความทรงจำที่มีคุณค่า ควรแก่การจารึก แห่งโรงเรียนสตรีผู้นำทางสติปัญญา มีคุณธรรม จริยธรรม ตามรอยพยุคลบาท สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี องค์ราชูปถัมภ์ ผู้ทรงเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียน
และในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีโรงเรียนสตรีวิทยา วันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนสตรีวิทยาต้องกราบขอบพระคุณท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี ที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในวันสถาปนาโรงเรียนครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี มอบเกียรติบัตรแก่ท่านผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากร รวมทั้งผู้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนสตรีวิทยา เหนือสิ่งอื่นใด กรุณาให้เกียรติให้ขวัญกำลังใจกับนักเรียนที่ได้รับรางวัล อันแสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่พวกเราทุกคนนั้นต้องการอยากให้นักเรียนได้แสดงความสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน โรงเรียนถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณท่านประธานองคมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
นับแต่เริ่มก่อตั้ง จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนสตรีวิทยา ยังคงขับเคลื่อนการจัดการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้บริบทความพร้อมของโรงเรียน และพลิกโฉมการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ เน้นที่ห้องเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพนักเรียน โดยวางระบบเรื่องการเรียนการสอน ให้สอดรับกับความเป็นไปในสังคมอนาคต และตอบสนองความต้องการของนักเรียน
ด้วยรากฐานในอดีตที่มั่นคง สู่ปัจจุบันที่พัฒนา ต่อยอดอนาคตที่ยั่งยืน โดยเฉพาะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพียงปรับเปลี่ยนมุมมอง ทัศนคติ ฝึกทักษะรอบด้าน พัฒนาจนเกิดองค์ความรู้ที่สามารถนำไปปรับใช้ในสังคมได้อย่างมีคุณค่า ภายใต้แนวคิดการบริหาร Learning Can Design Life การเรียนรู้ที่ออกแบบชีวิตได้ ภายใต้การนำของ ดอกเตอร์ขจิตพันธ์ สุวรรณศิริภักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยาคนปัจจุบัน ที่บริหารจัดการโดยกำหนดวิสัยทัศน์ว่า ยอดนารีสตรีวิทยา มีภาวะผู้นำ เลิศล้ำทักษะการทำงานในอนาคต ยึดคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ความเป็นพลโลกในยุคดิจิทัล ที่สร้างความสุขอย่างยั่งยืน อันเกิดจากการระดมความคิดเห็นของบุคลากร องค์กรทุกฝ่ายของโรงเรียน โดยได้รับความเห็นชอบ จากคณะกรรมการสถานศึกษา และหน่วยงานต้นสังกัด ร่วมกำหนดค่านิยมขององค์กร ให้เป็นโรงเรียนสตรีวิทยา สร้างคุณค่า ด้วยคุณภาพ
โรงเรียนสตรีวิทยาเป็นโรงเรียนคุณภาพที่ได้สร้างนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และเป็นกำลังสำคัญของสังคมมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยกระบวนการพัฒนานักเรียนอย่างเข้มแข็ง ซึ่งสามารถกล่าวได้ดังนี้ มิติที่หนึ่ง หยั่งรากลึก สตรีวิทยาในอดีตที่ผ่านมา ด้วยเกียรติภูมิของโรงเรียนที่สั่งสมมาเป็นระยะเวลายาวนาน นักเรียน ผู้บริหาร ครู บุคลากร และศิษย์เก่าของโรงเรียนสตรีวิทยา ต่างมีความภาคภูมิใจในสถาบันของตน เหมือนเป็นฐานรากที่ได้หยั่งรากลึก สร้างโรงเรียนแห่งนี้ให้มีความเจริญ สร้างรากฐานที่มั่นคง ยั่งยืน นำไปสู่การสร้างคุณภาพและสร้างอนาคต มิติที่สอง สานต่อ สตรีวิทยาในอดีตและปัจจุบัน ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปัจจุบันโรงเรียนสตรีวิทยา ถือเป็นโรงเรียนสตรีชั้นนำ อันเนื่องมาจากการรักษาคุณภาพ สร้างคุณค่า ทั้งยังมุ่งเน้นให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพราะกิจกรรมจะสร้างโอกาสให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพ และรับประสบการณ์ที่มีความหมาย และเรียนรู้จากประสบการณ์ที่หลากหลายรูปแบบ มิติที่สาม ภาพอนาคต สตรีวิทยาในอนาคต โรงเรียนสตรีวิทยายังคงพัฒนาต่อยอดบนพื้นฐานความต้องการที่แตกต่างและหลากหลายของผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน สังคม และประเทศชาติ เปลี่ยนแนวคิดการเป็นผู้นำทางวิชาการ จากการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ความรู้ ทักษะ และทัศนคติ ให้กลายเป็นการเรียนรู้กลับด้าน ด้วยเริ่มจากการสร้างทัศนคติ หรือ mindset ต่อการเรียนรู้ เพิ่มทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และทักษะวิชาการ เรียนรู้และพัฒนาทักษะจนเกิดองค์ความรู้ ที่สามารถเชื่อมโยงกับการดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ได้อย่างมีคุณค่า มีความสุข โดยใช้แนวคิดในการบริหาร Learning Can Design Life การเรียนรู้ที่ออกแบบชีวิตได้ สิ่งที่ท่านผู้อำนวยการ ดอกเตอร์ขจิตพันธ์ สุวรรณศิริภักดิ์ คาดหวังและมุ่งประสงค์ให้โรงเรียนสตรีวิทยาแห่งนี้ มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งกว่าเดิม ประการที่หนึ่ง ต้องมีหลักสูตรที่ตอบสนองความต้องการของนักเรียน และตอบวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ในอนาคตได้เป็นอย่างดี ประการที่สอง ด้านคุณธรรมและจริยธรรม ซึ่งถือเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างกุลสตรีที่ดี ให้สมเกียรติภูมิ แห่งยอดนารีสตรีวิทยา สืบไปในอนาคต และประเด็นสุดท้าย หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ความรัก ความผูกพัน และการเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ของพี่น้องชาวสตรีวิทยาทุกรุ่น จะทำให้โรงเรียนของเราประสบความสำเร็จตลอดไป ท่านผู้อำนวยการ ดอกเตอร์ขจิตพันธ์ สุวรรณศิริภักดิ์ มีความเชื่อมั่นว่า โรงเรียนสตรีวิทยา เป็นสถาบันอันทรงเกียรติ ปรากฏสามมิติแห่งช่วงเวลา ที่มีความรุ่งเรืองและยั่งยืนตลอดไป จากรากฐานในอดีตที่มั่นคง สู่ปัจจุบันที่พัฒนา ต่อยอดอนาคตที่ยั่งยืน
ในนามของคณะครูบุคลากร นักเรียน และองค์กรหลักทั้งองค์กรของโรงเรียนสตรีวิทยา ขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ได้มีโอกาสร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีโรงเรียนสตรีวิทยา ในวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ รวมทั้งในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี วันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในนามของโรงเรียนสตรีวิทยา พวกเราทุกคนมีความภาคภูมิใจในสถาบันแห่งนี้ อันเป็นแหล่งหล่อหลอม สร้างกุลสตรี สร้างยอดนารีสตรีวิทยาที่ประสบความสำเร็จมาในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น จนเป็นที่ประจักษ์ว่าสถาบันแห่งนี้ได้สร้างคนดีคนเก่งคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ตลอดจนถึงที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ เราเชื่อมั่นว่าโรงเรียนอยู่ได้ด้วยการช่วยเหลือเกื้อกูลของทุกองค์กร รวมทั้งความเชื่อมั่นของผู้ปกครองและนักเรียนในแต่ละรุ่นด้วยดีตลอดมา ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีโรงเรียนสตรีวิทยา พวกเราทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าจากหลักฐานความมั่นคงของโรงเรียนในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา รวมทั้งความมุ่งมั่นตั้งใจของคณะผู้บริหาร คณะครูบุคลากร และองค์กรหลักต่างๆ จะทำให้โรงเรียนแห่งนี้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป อันแสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะสร้างโรงเรียนให้เป็นสถาบันที่ทรงคุณค่า เป็นแหล่งศึกษาเล่าเรียน และเป็นแหล่งสร้างชื่อเสียงให้กับกุลสตรีของประเทศไทย ให้มีความสำเร็จตลอดไป ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีโรงเรียนสตรีวิทยา ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง และหวังว่าสถาบันแห่งนี้จะคงอยู่คู่ประเทศไทย พร้อมกับสร้างชื่อเสียง สร้างคนดี คนที่มีความรู้ความสามารถให้กับประเทศชาติบ้านเมืองตลอดไป ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สตรีวิทยา ปรากฏความทรงจำที่มีคุณค่า ควรจารึก เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียนสตรีวิทยา แต่ละยุคสมัย นับตั้งแต่การริเริ่ม สานต่อ พัฒนาจนมั่นคงลงรากฐานในปัจจุบัน จนมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของสังคม สมควรอย่างยิ่งที่ชาวสตรีวิทยาจะได้ภาคภูมิใจในเกียรติประวัติแห่งวาระนี้ร่วมกัน